ประจำเดือนขาดกี่วันถึงจะตรวจได้คะคน
ทุกคนรู้ แฟนคลับรู้
ตึ๊ดตึ๊ด
ตื้อ
หลายๆคนรู้คนท้อง
เป็นอิสระ
Konthong Channel
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับพวกเราสองคนนะคะหม่อนแล้วก็
เฟิร์สค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะมาอยู่กับช่วงเดิมของเรานะคะช่วงคุยก่อนนอนนะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาดูคำถามที่พบบ่อยตอน
ตอน
ปัญหาช่วงตั้งครรภ์ค่ะ เราจะมาดูกันว่ามีคำถามอะไรที่น่าสนใจกันบ้างวันนี้ ไปดูกันเลย
มาที่คำถามข้อแรกกันเลยนะคะข้อแรกก็คือประจำเดือนขาดกี่วันถึงจะตรวจได้คะ
เวลาที่เราเริ่มรู้สึกเหมือนประจำเดือนเรามาไม่ตรงวัน แล้วก็เริ่มเออเราจะท้องหรือเปล่านะนะคะแล้วก็จะต้องมีการทำเทสขึ้นมาใช้เครื่องตรวจครรภ์ที่หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ โดยหลักการของมันก็คือเมื่อเราตั้งครรภ์นะคะเราจะมีฮอร์โมนการตั้งครรภ์หรือที่เรียกว่า เอช ซี จี จะมีการสร้างขึ้นมาจากรก
อืม
ดังนั้นกว่าที่เราจะตรวจเจอเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาให้สารเหล่านั้นนะคะหลั่งออกมาในปริมาณที่มากพอที่ชุดตรวจทดสอบปัสสาวะเนี่ยจะดีเทคได้นะคะหรือจะจับได้ โดยนะคะจะต้องใช้เวลาประมาณ สิบสี่ วันนะคะหลังจากการปฏิสนธิค่ะคำถามต่อไปนะคะเป็นคำถามยอดฮิตกันเลยก็คือคนท้องห้ามทานอะไรบ้างนะคะคนท้องห้ามทานอะไรไหมบ้างไหมคะ
คนท้องนะคะไม่ใช่คนป่วยคนท้องไม่ใช่คนป่วยนะคะทุกคน
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้คนท้อง
ไม่ใช่คนป่วยค่ะดังนั้นนะคะคนท้องสามารถกินได้ทุกอย่างนะคะไม่มีอะไรห้ามเป็นพิเศษแต่ว่าสิ่งที่ควรจะงดเลยก็คือแอลกอฮอล์แล้วก็ของหมักดองนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็ควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่ในอยู่ในช่วงที่มันสมดุลกันทั้งห้าหมู่จะดีที่สุดค่ะ
ใช่ ก็คือเป็นการเลือกทานอาหารให้มีประโยชน์กับสุขภาพนะคะเหมือนกับการดูแลทั่วไปเลยคนที่ตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์เนี่ยก็คือแนะนำให้ทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ใช่
ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ
หลายๆคนรู้คนท้อง
เป็นอิสระ
คนท้องควรรับประทานนมแบบไหนดีคะ
เรื่องการดื่มนมนะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณแม่ท้องหลายคนกังวลแล้วก็สง่สัยเนาะก็จะแนะนำให้ดื่มนมนะคะตามที่เคยดื่มมาตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์ได้นะคะไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอะไรพิเศษดื่มในปริมาณเดิมกับที่ดื่มตอนก่อนตั้งครรภ์ได้เลยนะคะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยก็จะแนะนำว่าไม่ควรที่จะดื่มเยอะกว่าปกติมากเกินไปมันไม่ได้มีผลดีนะคะแต่บางทีอาจจะก่อเป็นผลเสียแทนก็ได้เพราะว่าเมื่อคุณแม่ดื่มนมมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ลูกเกิดออกมาแพ้นมชนิดนั้นๆได้นะคะมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ก็
ใช อืม
ให้ทานแต่พอดีละกันค่ะคำถามถัดไปนะคะ
ใช่
คุณแม่ถามกันเข้ามาว่า ท้องผูกขณะตั้งครรภ์ทำยังไงดีคะ
ท้องผูกขณะตั้งครรภ์นะคะ เราควรจะดื่มน้ำมากๆ แล้วก็กินอาหารมีใยอาหารสูง เช่นพวกผักผลไม้ แล้วก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะคะ แต่อย่าหักโหมจนเกินไปนะคะ แล้วก็รับประทานนมที่มีพวกพรีไบโอติกหรือว่าโปรไบโอติกนะคะ เช่นโยเกิร์ตนั่นเอง
ใช่ ก็จะดีต่อสุขภาพ
ใช่
สุขภาพท้องนะคะ ให้ขับถ่ายได้อย่าง flow มากขึ้นค่ะ
มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ เป็นตะคริวตอนตั้งครรภ์เกิดจากอะไร
หลักๆนะคะ ก็อาจจะเป็นที่ว่าคุณแม่ขาดแคลเซียมนะคะ เพราะว่าตอนที่เราตั้งครรภ์ไตรมาสสุดท้ายเนี่ย น้องเนี่ยอาจจะดึงแคลเซียมจากคุณแม่ไปใช้ในการเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ ทำให้คุณแม่เนี่ยขาดแคลเซียม แล้วก็อาจจะเกิดเป็นตะคริวได้ค่ะ
ใช่ อีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ก็คือร่างกายขาดสารน้ำและมีความผิดปกติของเกลือแร่ในร่างกายนะคะ
นอกจากนั้นนะคะยังมีเรื่องของการที่เลือดไหลเวียนไม่สะดวกด้วยนะคะ อาจจะเป็นที่คุณแม่นั่งขดขานะคะ หรือว่านั่งท่าเดิมนานๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดเป็นตะคริวได้เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะ <laughs> ท้องนะคะจะมีการขยายนะคะ และมดลูกนะคะจะมีการกดทับบริเวณอุ้งเชิงกรานนะคะ
อุ้งเชิงกรานนะคะ ทำให้เลือดนะคะไม่มีการ
หมุนเวียน <laughs> ก็ยังไงคุณแม่ก็ลองไปเดินเล่นในสวนหรือว่าเดินเล่นรอบๆบ้าน
ไปเดินเล่นในสวนนะคะ
ไปเดินเล่นในสวนนะคะรอบๆบ้านดูนะคะ
เดินเล่นสวนตืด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 
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊
ตืดตืด
ด ขยับนิดขยับหน่อยนะคะ เราจะได้สดชื่นขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคำถามที่พบบ่อยตอนปัญหาช่วงตั้งครรภ์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สุดท้ายนะคะพวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ
สอง
สำหรับวันนี้นะคะช่วย
อย่าลืม
กดไลค์ แล้วก็กด subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย